มื้อนี้เราสิกินอะไรนะราดหน้าทำไมมีเห็ดเผาะ ผู้ใดอยากเห็ดเผาะมาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่หมดง่ายเด้อค่ะเห็ดเผาะนี่ อันนี้คือเส้นหมี่เพราะเราลวกแล้วเนาะเรามักเส้นหมี่เนาะ เรามักเส้นหมี่เราก็เลย เอาเส้นหมี่มาร่วมนะคะ เส้นใหญ่ก็มีนะคะ ผู้ใดมักเส้นใหญ่ก็กินเนาะค่ะ อันนี้น้ำซุปเรานะคะ น้ำซุปเรานะคะใกล้จะเสร็จแล้วเนาะค่ะ ปรุงเป็นรสชาติน้ำซุปนะคะ เรามักเข้มข้นนะคะเอาไข่ใส่อีกหน่อยเนาะ ไข่โรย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 อีกนะคะ เรามักให้น้ำเพิ่นเข้มข้นเนาะค่ะ เข้มข้นนะคะ นัวนัวนัวนะคะเห็นบ่ เข้มข้นดีเนาะค่ะเนาะ เราเอาเราเอาผักใส่แล้วนะคะนี่ให้เฮ็ดน้ำราดน้ำราดหน้านะคะ ว่ามันตักทีละถ้วยนะคะตักทีละหลายๆถ้วยนะคะเนาะ แต่ละสูตรจะไม่เหมือนกันนะคะ เฮ็ดตามที่เราเฮามักเนาะค่ะเนาะ ทำตามที่ตัวเองชอบนะคะ กินแล้วมีความสุขนะคะ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะมาเบิ่งพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ค่ะเนาะ เดือดฟุบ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 อยู่นะคะเดี๋ยวเราก็ปิดไฟแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตักใส่จานนะคะเอาเส้นแล้วก็ปรุงแบบก๋วยเตี๋ยวเลยเด้อค่ะ ปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง